ฮัลโหลเอาละครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ หายหัวกันไปนานเลยนะครับก็ประมาณสองอาทิตย์ได้มั้งนะครับมีสอบนิดนึงนะครับก็กลัวจะอ่านหนังสือสอบไม่ทันนะแล้ววันนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะจากความเดิมตอนที่แล้วนะที่ผมบอกไว้ว่าวันนี้คลิปต่อไปเนี่ยจะมีการรีวิวซีรีส์ใหม่นะครับก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับที่ผมติดตามมานานแล้วเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ซื้อเก็บไว้นะครับก็เป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับอ่าลายของอ่า เอส ซี นะครับหรือว่า Sculpture นะครับจากลายจากค่าย Banpresto เออเป็นค่าย เป็นค่ายหนึ่งที่ทำ โมเดล figure วันพีซนะครับก็เอาละข้างใน ข้างในจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับอันนี้ก็ดูสภาพกล่องก่อนแล้วกันนะครับโดน <laughs> มึงโดนฮาคิมาหรือเปล่าเนี่ยครับยุยุยี่เลยข้างในจะเป็นยังไงวะเนี่ยจะรอดหรือเปล่านี่ผมซื้อมาดองไว้ตั้งแต่ต้นเดือนนะเนี่ยยังไม่ได้มาแกะเลยนะครับก็หน้ากล่องนะครับนี่ก็ตัวนี้ก็ส่งตรงมาจากร้านน้องพีมเลยนะครับ เอ็น พี Toy นะฮะใครที่แบบว่า กำลังมองหาร้านขาย figure โมเดล วันพีซนะครับในเน็ตนะครับที่แบบว่าเชื่อถือได้อะไรอย่างงี้ก็ลองติดต่อเข้าไปดูในร้านดูนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผมหาคัตเตอร์ไม่เจอเดี๋ยวจะเอากรรไกรก็แล้วกันนะ กรรไกรนี่อ่ะ แกะกันเลยนะสดๆจึกจึกจึก แวกแวกชแวกชแวกโอ้ย โอ้ เดี๋ยวมันเกะ <laughs> มันเกะกะมากกล้องแม่งเกะกะอ่ะอึดอึด ไอ้ยาโอเคครับโอเคเปิดมาแล้วโอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ มีทรายกันกระแทกให้ด้วยนะครับ อือโอเคมาแล้ว Sabo Sabo นะครับ นี่นี่เดี๋ยวแกะ bubble กัน แกะ bubble กันโอ้โหถ้าจะนานเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันแกะตรงไหนเนี่ยเอาวะ เพื่อความรวดเร็ว ไปแล้วไม่ได้ใช้ต่อแล้วล่ะโอเค แควก โอ้ก็ถือว่าได้ถือว่าแพ็คออกมาได้โอเคนะครับนี่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย ครับเอา โยนทิ้งแม่งโอเคครับนะ กล่องก็ไม่ใหญ่กล่องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเออเล็กกว่าป๊อปเล็กกว่า พี โอ พี เยอะเลยนะครับก็นะดูข้างนอกนะรู้สึกว่าไอ้แบรนด์ของแบรนด์เพสโตในซีรีส์เนี้ยนะครับของ Sculpture นี่เขาก็จะมีแบบว่า กิจกรรม Sculpture อะไรนะ Sculpture Colosseum เหรอประมาณแบบว่าให้คนให้คนมาแข่งกันทำ figure เนี่ยครับแล้วก็เปิดโหวตนะฮะแล้วก็ข้างหลังนี่ก็น่าจะเป็นแบบคนที่เขาแบบ ปั้นปั้นตัวนี้นะครับ Sabo นะครับก็ดูจากข้างๆกล่องนะก็ โหเท่อะเท่มากเลยนี่ นี่ก่อนดูข้างๆก่อนรีวิวก่อนนี่ครับก็ซีรีส์เขาก็จะออกมาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชุดๆหรอนี่ชุดชุดนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันอ่าแปดตัวนะครับคือแบบที่ออกมารุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็มีลูฟี่สตองเวิลด์นะนามิ นามิตอนนี้อยู่ที่ทิลเลอร์บาร์กหรือเปล่าไม่แน่ใจใส่ชุดเจ้าสาวนะครับแล้วก็โซโลนะฮะ โซโลนี่เหมือนจะเป็นท่าฟันที่พังอาศาสตร์นะครับที่ฟันโมเน่แล้วก็ มีบักกี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนี่เป็น Sabo ของเรานะครับแล้วก็ข้างๆ Sabo จะเป็นกัปตันคิดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเอสนะครับ เอส แล้วนี่ก็เป็นพาวลี่นะครับพาวลี่ก็เป็นช่างต่อเรือนะที่อ่าเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับ ดอลเลล่าคอมพานีนะครับโอเคก็ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ แมนเฟสโตนี่ก็ทำมาประมาณแบบว่า ทำออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเป็นซีรีส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอ่าแกนไลแกนไลเมนแกนไลเลดี้ซีรีส์นะครับแล้วก็ พวก ดับเบิลยู ซี เอฟ ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าเนี่ย Sculpture Sculpture นี่ผมว่ามันก็จะคล้ายๆกับพวกอ่า Battle Version ของ Figure Art Zero หรือเปล่า นะครับก็หลังๆนี้ก็ไม่ได้ตามเลยนะมันออกมาเยอะมากนะมีมีพวก Dramatic Showcase อะไรเงี้ยแล้วก็พวกอะไรนะ King of Artist แล้วก็ Masterpiece อะไรเงี้ยเยอะแยะมากนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้กัน จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ข้างในก็ เป็นยังไงอ่ะโอเคแกะแกะแล้วกันนะครับโอ้โห ดูดิ มันยัดมาแน่นมากเลยเนี่ย อึ๊บ อุ้ยมีกระดาษซับอีกรอบด้วยนะครับโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นะ คือมันผมก็นึกว่า ผมก็นึกว่ามันตัวเท่ากล่องนะเนี่ยจริงๆมันเป็นมันแบ่งครึ่งมานะครับเอาละเดี๋ยวขอเก็บกล่องแล้วกันเนาะ อึ๊บอึ๊บชึบชาบ เก็บ นี่ฮะโอ้โหใหญ่ใหญ่มากนะครับกางออกมาก็ประมาณนี้นะครับอยู่ในอยู่ในซีลนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ตัดแป๊บตัดแป๊บ เยอะมากเลยอ่ะพี่น้อง ปาบ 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 มีถุง <laughs> มีถุงซ้อนถุงเว้ย ท่อแป๊บท่อแป๊บ Sabo นะครับอึ๊บ โอเคครับเรียบร้อยก็มีอุปกรณ์มาด้วยกันอ่ะ เอาเฮ้ยพองแม่งหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> แม่งอยู่ในหลืบ ก็มีอยู่ด้วยกันอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับรวมฐานด้วยนะครับ เอาละไปอย่างรวดเร็วนะครับมาประกอบกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ขอประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวภาพรวมทีหลังนะครับใช่ป่าวะเออใช่ อืมตรงนี้ใส่ยังไงอ่ะกระบองอ่ะ ใส่ที่มือเหรอ ไปดูกล้องก่อน เออใส่ที่มือครับใส่ที่มือนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะฮะ ประกอบ ยืนอย่างนี้สินะ อึส มีให้ใส่ อ่า กระบองตรงนี้เป็นท่อแป๊บ ท่อแป๊บ ท่อแป๊บ อึส นี่ไง โอ้แกะออกมาแล้วเป็นไงครับ นี่ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ โอเค เอาละฮะ ก็ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็เป็น Sabo นะครับ ยืนถือท่อนะ จับหมวกด้วยนะครับ ก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห สเกลนี่เกือบเท่าป๊อปเลยนะฮะ ก็ สำหรับรายละเอียดตัวนี้นะ ก็ที่เห็นเห็นคร่าวๆนะครับ ก็มีความ อ่า มีความ มีความ <laughs> มีความปั้นออกมาได้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ความปั้นดิ มีการปั้นออกมาได้แบบว่าเออเนี่ยสมจริงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ดูอย่างรายละเอียดเสื้อนะครับ ก็จะมีอ่ารอยยงรอยยับอะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็สวยดีนะครับ ที่ผมชอบตรงนี้ก็คืออ่าถุงมือเนี่ย คือดูดีๆนะ เขา เขาจะมีการลงสีออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นถุงมือหนังเลยนะครับผม นะฮะ โอเค แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าข้างในผ้าคลุมเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ ที่ผมถ่ายอยู่แสงมันน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าแบบว่ามองไม่ชัดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค น่าจะ น่าจะเห็นแล้วนะ โอเค ข้างในเนี่ย ข้างในผ้าคลุมเนี่ย ก็ถ้าใครมีผ้าคลุมอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดด้านในนะ ตามที่แสงสะท้อนนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นแบบ เป็นเสื้อเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆแบบ เป็นรอยตะข่ายอะครับ เหมือนกับว่าเป็นแบบ ก็เป็นรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะ ที่แบบว่าผมชอบนะฮะ ก็รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ อ่า มีอย่างหนึ่งนะ ก็คือเป็นท่อนะ โอเค ก็ มีการลงสีได้แบบว่าเหมือนท่อแป๊บ จริงๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีแบบว่าเหมือนรอยการต่อสู้ด้วยนะเนี่ย อ่า เหมือนกับว่าเอา <laughs> เอาท่อไปฟาดหน้าใครมานะครับ ส่วน โอเค อ่ะ ส่วนหน้าตานี่ก็ลงสีออกมาได้อย่างชัดเจนนะฮะ ไม่มีรอยเลอะเลยนะครับ โอเค ก็ประทับใจไปนะฮะ ส่วนรายละเอียด <laughs> ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่น ผ้า เขาเรียกผ้าอะไรเนี่ย ผ้าพันคอเหรอ แล้วก็หมวก แล้วก็แว่นตาอะไรเนี่ย ก็ ปั้นออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ ลงสีก็ไม่เลอะนะ ก็ถือว่าประทับใจไปนะครับ สำหรับ อ่า Sculpture เอส ซี Sabo นะครับ สำหรับ เออ ลายนี้นะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเก็บตัวละครที่เราชื่นชอบมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเอามาครบเซตเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าต่างคนต่างปั้นนะฮะ มันก็จะไม่ค่อยได้สเกลเท่าไหร่นะครับ ก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมมาติดใจแล้วล่ะนะครับ ก็มีความ ดิบๆดีนะฮะ ก็เนื่องจากมันเป็นงานปั้นมือเนาะ ก็งานดีเอาละ ก็เดี๋ยวคงจะได้มี Sculpture ออกมาให้รีวิวกันเรื่อยๆนะครับ ในอาทิตย์ถัดๆไปนู้นนะฮะ ก็สำหรับใครที่รอป๊อปก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เอาละก็ขอจบการ Unboxing นะครับ เอส ซี Sculpture Sabo ไว้ณที่นี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะ Subscriber ทุกท่านนะฮะที่มากดอ่า Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับ ผมหยุดไปสองอาทิตย์นี่ยอดซับขึ้นวันละคนสองคนเลยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ไม่นึกว่าจะชอบกันขนาดนี้นะฮะ ก็คราวหน้า รับรองว่า จะตั้งใจรีวิวออกมาให้มันดูดี กว่านี้ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็เจอกันนะฮะสำหรับสาวก พี โอ พี นะอาทิตย์หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันอาทิตย์หน้านะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ